เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกา เทศบาลตำบลในเมือง ได้จัดโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด โดยนายรัตนชัยวิชัย นายกเทศมนตรีตำบลในเมือง เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมกับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ กล่าวรายงานการจัดโครงการโดย นางสาวเรนูพร้อมพรั่ง ปลัดเทศบาลตำบลในเมือง และได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงไร่ และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศิลานาโพ และคณะครูในเขตเทศบาลตำบลในเมือง ได้นำนักเรียนพร้อมด้วยหญิงตั้งครรภ์เข้าร่วมรับฟังการให้ความรู้จากนางสุภาพร จันภูงา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้ ตามที่จังหวัดขอนแก่นได้แจ้งแนวทางการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด ให้อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินงานขับเคลื่อนและบูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อลดอัตราคลอดก่อนกำหนดของประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดอัตราคลอดก่อนกำหนดในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ ห้าสิบ จากอัตราคลอดก่อนกำหนดในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกร้อยละ ห้าสิบ จากอัตราคลอดก่อนกำหนดในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในเป้าหมายอัตราการคลอดก่อนกำหนดเป็นตัวชี้วัดในการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้หญิงตั้งครรภ์มาฝากท้องก่อน สิบสอง สัปดาห์ สอง เพื่อให้หญิงตั้งครรภ์ได้รับการฝากครรภ์ แปด ครั้งตามเกณฑ์ สาม เพื่อให้หญิงตั้งครรภ์และหลังคลอดได้รับการเฝ้าระวังและติดตามภาวะเสี่ยง และหลังจากรับฟังการบรรยายแล้ว ทางเทศบาลตำบลในเมือง ได้มอบป้ายไวนิล สร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด ให้อสมนำไปติดตั้งในชุมชน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ต่อไป
ก็ในวันนี้ค่ะก็ได้รับมอบหมายให้มาพูดเรื่องการป้องกันการคลอดก่อนกำหนดเชิงรุกนะคะ ในส่วนของการป้องกันการคลอดก่อนกำหนดเชิงรุกเราก็ต้องเริ่มจากชุมชนค่ะในในชุมชนเราก็จะมีผู้นำชุมชนแล้วก็มีอสมในส่วนนี้เราก็จะแนะนำว่าให้อสมหรือว่าผู้นำชุมชนเนี่ยนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะรณรงค์ให้หญิงตั้งครรภ์มาฝากครรภ์ก่อน สิบสอง สัปดาห์เนาะแล้วก็ ฝากครรภ์ให้ครบ แปด ครั้งคุณภาพนะคะ ในในกลุ่มตั้งครรภ์ที่มีภาวะเสี่ยงนะคะเราก็จะแนะนำว่าให้อสมหรือว่าผู้นำชุมชนเนี้ยติดตามเยี่ยม นะคะแล้วก็ให้ความรู้นะคะแนะนำให้มาฝากครรภ์อย่างต่อเนื่องค่ะ เราต้องการให้ชุมชนดูแลคนหญิงตั้งครรภ์กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ของตัวเองนะคะเพื่อที่ว่า กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้เขาจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเราเขาจะรู้ว่าข้อมูลของในพื้นที่ของเขาจะมีหญิงตั้งครรภ์มีกี่คนมีภาวะเสี่ยงกี่คนหรือว่าเขาจะได้ดำเนินโครงการเพื่อป้องกันเนี่ยมีหลายรูปแบบที่อสมหรือว่าผู้นำชุมชนที่เขาสามารถที่จะ ส่งเสริมเชิงรุกได้นะคะ อย่างแรกที่ที่ที่กล่าวไปแล้วก็คือเรื่องการฝากครรภ์ก่อน สิบสอง สัปดาห์ที่เขาสามารถรณรงค์ได้โดยการประชาสัมพันธ์หรือว่าการมีเสียงตามสายสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะ รณรงค์ได้หรือว่าในหญิงตั้งครรภ์ที่เขาเตรียมพร้อมที่จะตั้งครรภ์ในคู่แต่งงานใหม่อย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะเข้าไปให้ความรู้ให้คำแนะนำในการเตรียมความพร้อมก่อนการตั้งครรภ์ แล้วก็ในหญิงตั้งครรภ์เสี่ยงที่ที่เขาได้รับการดูแลที่โรงพยาบาลแต่ว่าเขาไม่ได้มาตามนัดหรือว่าหญิงตั้งครรภ์ที่ยับยั้งการคลอดสำเร็จแต่ว่ายังต้องดำเนินการตั้งครรภ์ต่อเราก็จะแนะนำให้เขา มาเยี่ยมนะคะติดตามเยี่ยมเพื่อที่จะต้องประเมินความเสี่ยงว่าเขามีความเสี่ยงอะไรเพิ่มที่ที่ที่จะต้องได้รับคำแนะนำค่ะ